สวัสดีครับ ปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะครับ แล้ววิธีในการส่งเสริมสุขภาพวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะครับ แต่แน่นอนหลายคนก็มีเหตุผลในชีวิตที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอได้นะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองคงไม่สามารถที่จะมีศักยภาพในการพัฒนาสุขภาพตัวเองได้มากไปกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ผมอยากจะมาทำคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ และวิธีหนึ่งซึ่งผมใช้ในการออกกำลังกายก็คือการปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองหรือวิธีคิดของตัวเองนั่นเองนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะครับ ผมอยากจะให้วันวันหนึ่งเนี่ยเจียดเวลาสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้บางที 1 นาที บางที 3 นาที 5 นาที ครึ่งชั่วโมงอะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนวิธีคิดในช่วงนั้นเป็นวิธีคิดแบบออกกำลังกายนะครับ ยังไง เช่นสมมุติว่าวันนี้เรายุ่งมากเลยนะครับ แต่เราต้องจัดการออกกำลังกายให้ได้ ดังนั้น 1 นาทีต่อไปนี้ เราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมีความคิดว่านั่นคือการทำเพื่อออกกำลังกาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านบอกว่าวันนี้เดินมาแล้ว 19,000มันเป็นการออกกำลังกายแล้ว ผมเนี่ยจะไม่ถือว่านั่นคือการออกกำลังกายจนกว่าท่านจะคิด มีสติว่าในขณะที่ท่านกำลังเดิน ท่านคิดว่าท่านกำลังออกกำลังกายอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าตอนเดินคิดเรื่องเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับ อันนั้นผมจะยังไม่คิดว่านั่นคือการออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าท่านเปลี่ยนความคิดในหัวทุกๆ ครั้งว่าท่านกำลังออกกำลังกายในขณะที่ท่านทำอะไรอยู่ มันจะทำให้ท่านออกกำลังกายได้จริง ๆ และที่สำคัญอย่างผมเป็นตัวอย่างเลยนะครับ งานที่ผมทำเนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์ต้องดูแลคนไข้ต้องสอน fellow นะครับแล้วก็มีงานอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมยังมีเวลาทุกวันในการออกกำลังกายนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้สามารถที่จะออกกำลังกายแบบที่ยากๆได้ โดยการออกกำลังกายแบบนี้ทั่วๆไปคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีเวลาว่างเยอะๆนะคะมันต้องว่างทุกวันต้องออกกำลังกายแบบเยอะๆทุกวันเป็นเทรนเนอร์ถึงจะทำได้ ผมนี่แหละครับเป็นข้อพิสูจน์ว่าผมยุ่งมากขนาดนี้ผมยังทำได้นะครับแล้วก็สามารถทำได้แบบยากๆด้วยนะฮะไม่ได้เป็นเพราะว่าผมมีร่างกายที่แข็งแรงมาตั้งแต่แรกนะครับ สมัยก่อนตอนเด็กๆผมเจ็บป่วยประจำนะฮะแต่ว่าผมก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆจนกระทั่งแข็งแรง ถ้าผมทำได้ ท่านก็ต้องทำได้ และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าผมทำอะไรได้บ้างนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการออกกำลังกายแบบฟรีสไตล์ของผมนะครับ อันนี้ผมก็จะออกกำลังกายข้อมือกับแขนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้โหนบาร์นะครับ ปกติข้อมือนี่จะไม่ค่อยเห็นคนออกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีความสำคัญมากนะครับ ถ้าเราจะเล่นอะไรที่มันหนักๆ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายข้อมือได้ดีเนี่ย มันจะลดอาการบาดเจ็บไปได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นส่วนช่วยให้เราออกกำลังกายได้หนักขึ้นเช่นกันนะครับ ผมก็จะอันนี้ใช้น้ำหนักประมาณ 16 กิโลกรัมนะครับ เป็นการวอร์มข้อมือก่อน แต่วันนี้จะไม่ได้เน้นการออกกำลังกายข้อมือนะครับ ก็เลยจะใช้น้ำหนักปานกลางก่อนครับ ทำไปเรื่อยๆ พอเริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันร้อนๆขึ้นมานิดนึง อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อันนี้จะเป็นการออกกำลังกาย ไหล่หลังนะครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ออกกำลังกายไหล่หลังมาเนี่ย ท่านี้มันโดนมากที่สุดเลยครับ มันสามารถปรับองศาได้ แล้วก็ใช้แรงดึงจากไหล่ด้านหลัง นะครับ แล้วมันก็เซฟด้วย ถ้าเกิดว่าเราหมดแรงเราก็สามารถใช้อีกมือหนึ่งช่วยจับได้นะครับ แล้วก็ต้องทำทั้งสองข้าง ปกติไหล่หลังของเรานี่มันจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่อ่อนแอมากซะด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายมันได้มากขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ไหล่ของเราดูสมดุลมากขึ้น แล้วก็ ช่วยในการออกกำลังกายอย่างอื่นๆได้ดีมากขึ้นนะครับ นี้เราก็พร้อมแล้วที่เราจะโหนบาร์กันนะครับ ท่าแรกผมจะเป็นท่าที่ ใช้แรงมากที่สุดนะครับ จะเป็นท่า front lever นะครับ แล้วก็ต่อเนื่อง ด้วยการออกกำลังกายอย่างอื่นนะครับ ท่านี้ต้องใช้ความแข็งแรงของหลังเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นมา นอนค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ออกกำลังกายท่าอื่นต่อนะครับ โดยการยกตัวขึ้นมานะครับ ผมก็จะพยายามทำไปเท่าที่เราพอไหวนะครับ อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ เห็นมันดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันกินแรงมากพอสมควรเลยนะครับ ท่าเดียวเนี่ยก็น่าจะใช้แรงกล้ามเนื้อที่หลังไปค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เราก็เลยต้องพักก่อนนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายที่มันยากๆเนี่ย เราไม่ควรจะเร่ง เพราะไม่งั้นมันจะบาดเจ็บได้นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นท่าปีนเขาที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะครับ มีการสลับมือนะครับ จากหงายเป็นคว่ำจากคว่ำเป็นหงายของทั้งสองมือนะครับ และเนี้ยมันจะทำให้เราโฟกัสมือข้างใดข้างหนึ่งได้ด้วยนะครับ เป็นการออกกำลังกายที่ได้แอโรบิกไปด้วยนะครับ แล้วมันก็ มีความเหนื่อยพอสมควรถ้าเราทำต่อเนื่องมาจากท่าเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้เป็นการออกกำลังกาย ตัว rotator cuff ของเรานะครับ ซึ่งท่านี้ไม่ค่อยมีคนเขาออกกันนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า กล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงไม่ให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ผมก็เลยพยายามจะออกกำลังกายมัน โดยเติมเข้าไปในการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ นี่ก็คือเอาศอกแนบตัวไว้แล้วก็พยายาม เปิดแขนออกมาข้างๆนะครับ เหมือนกับเวลาที่เรา เอาแขนเราแง้มประตูออกนั่นแหละครับ อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะก็ได้นะครับ ผมใช้ประมาณ 10 กิโลกรัมนะฮะ ทำแค่นี้มันก็ใช้แรงไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะไม่รีบร้อนนะครับ ทำเมื่อร่างกายเราพร้อมเท่านั้นจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ เพราะถ้าบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะยาวเลย ก็ยังคงพักต่อนะครับ อันนี้ก็เหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า เราจะงอแขนแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เราจะไม่ลงไปสุด อันนี้จะได้กำลังแขนมากกว่านะครับ เป็นการปีนเขา เหมือนปีนบันไดนี่แหละครับ มันจะมี2แบบนะครับ แบบแรกก็คือเหมือนตอนแรกที่ทำลงมาจนสุดนะครับ แล้วก็ดึงตัวขึ้นไป แต่แบบนี้คือทำแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ยกตัวลงไป ยกตัวขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำนะครับ มันก็ได้กล้ามเนื้อคนละส่วนกันนะฮะ เพราะว่าบางคนออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเนี่ย เราจะขาดการออกกำลังกายแบบที่มันเป็น แอโรบิกนะครับ ผมก็เลยเอา2อย่างมารวมกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นการออกกำลังกายตัวแขนเหมือนกันนะครับ พยายามดึง จะเป็นการออกกำลังกายที่ปกติคนเขาไม่ทำกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าอะไรที่คนเขาไม่ทำกันเนี่ย มันแปลกใหม่ดี เราก็ควรจะเอามาทำนะครับ นี่เป็นการออกกำลังกายตัวแขนแล้วก็ข้อมือด้วยนะครับ เรื่องการออกกำลังกายในจุดที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมคิดว่ามันช่วยในการออกกำลังกายแบบที่มันต้องใช้น้ำหนักเยอะๆ หรือว่าที่มันยากๆนะครับ หลายอย่าง ก็เลยให้ความสำคัญในส่วนนี้เป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ใช้แรงไปพอสมควรนะครับ ท่าแต่ละท่าที่ทำเนี่ยผมก็จะแล้วแต่อารมณ์เลยนะครับ วันไหนอยากจะทำอะไร เราก็เลือกตามใจชอบนะครับ จะไม่ได้ทำตามคนอื่นเขาอะนะครับ เพราะว่าผมเอาความสนุกในการออกกำลังกายเป็นหลักนะครับ ถ้าเราสนุกกับมันเราก็จะทำมันได้ตลอดไปนะครับ แต่ถ้าเราทำท่าเดิมทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันเบื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น pull up ปกตินะครับ แต่ตัวผมจะเอนไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ อันเนี้ยคือหลังคามันเตี้ยไปหน่อยนะครับ หัวผมจะชนอยู่แล้วนะครับ ถ้าหลังคาสูงกว่านี้เราก็จะสามารถทำ muscle up ขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่นี่มัน ติดหลังคา ถ้าทำขึ้นไปก็อาจจะทำให้ หลังคาของเขา มีปัญหาได้นะครับ แล้วเราก็จะต้อง จ่ายตังค์ให้เขา ซึ่งเราก็ไม่อยากจ่ายตังค์ให้เขา อันนี้พอเรา พักสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เอาใหม่นะครับ อันนี้ท่านี้จะไม่ค่อยมีคนหัดเท่าไหร่นะครับ มันเป็นการฝึกความแข็งแรงของเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อไบเซปนะครับ โดยพยายามทำให้ศอกมันตึงไว้นะครับ แล้วก็ดึงมาด้านหน้านะครับ ผมจะดึงจากข้างหลังมาด้านหน้านะฮะ เพราะว่าแบบนี้มันยืดเส้นเอ็นมากกว่า แล้วก็มันช่วยในแง่ของการที่เราจะทำท่ากลุ่ม Street Workout หรือ Calisthenics ที่มันยากๆได้นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เส้นเอ็นเส้นนี้มันแข็งแรงมากๆได้เนี่ยมันจะดีนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองทำนะครับ แนะนำว่าให้ใช้น้ำหนักเบามากๆก่อนนะครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ย มันใช้แรงเยอะแล้วก็มีความเค้นอยู่ที่ เส้นเอ็นของไบเซปเรามากพอสมควร ถ้าคนไม่เคยทำเนี่ยบางทีเจ็บไปเลยนะครับหลายวันนะฮะ ดังนั้นใช้น้ำหนักเบานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเวลาเรายกน้ำหนักท่าไบเซปเราจะยกได้โอ้โห 20 โลหรือมากกว่านั้นนะครับ แต่อันนี้ ให้ถอยไปเหลือแค่ประมาณ 1-2 กิโลก็พอนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเราชินแล้วเราก็โอเคเป็น 10 กิโล 16 กิโลได้อย่างที่ผมใช้นะครับ อันนี้ยังไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราแค่พักแป๊บหนึ่ง อันนี้เราก็ทำเป็น front lever แต่แบบขาเดียวแล้วพยายามยกตัวขึ้นไปให้มันสูงกว่านั้นนะครับ ท่านี้ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถทำ front lever ได้นานขึ้น front lever ของผมเนี่ยถ้าทำบนบาร์แบบนี้มัน ทำได้ลำบากมากกว่าทำแบบ กับบาร์ที่มันเตี้ยๆติดอยู่กับพื้นนะครับเพราะแบบติดอยู่กับพื้นเราไม่ต้องยกตัวเลยมันก็ เข้าไปถึงท่านั้นได้เลยก็จะทำได้นานกว่าแต่ถ้าเราต้องยกตัวขึ้นไปบนบาร์ตัวนี้มันจะใช้แรงเกินไปเยอะนะครับ ก็เลยจะทำได้ไม่ค่อยนานเท่ากับการทำบนบาร์ที่มันเตี้ยแล้วก็ติดอยู่กับพื้นนะฮะงั้นถ้าเกิดคนไหนเพิ่งฝึกท่า front lever ใหม่ๆผมก็แนะนำว่าทำกับบาร์ที่มันเตี้ยๆติดอยู่กับพื้นนั่นแหละครับดีที่สุดอย่าไปทำบนบาร์สูงๆนะครับ เพราะขนาดผมทำบนบาร์สูงนี่ยังทำได้ไม่กี่วินาทีเองแป๊บเดียวเลยหมดแรงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น skull bashing นะครับ เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนหลังไหล่นะครับ แล้วก็หน้าท้องไปพร้อมกันนะซึ่งผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับมันได้กำลังหลายๆส่วนพร้อมกันดี จริงตอนนี้หัวใจผมจะเต้นสักประมาณสัก 150-160 ครั้งนะครับเวลาที่ใช้แรงเยอะๆ มันจะเหมือนกับเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่นั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้วิ่งสักเท่าไหร่นะครับ เราก็เหมือนเดิมออกกำลังกายตรงข้อมือนะครับ อันนี้เราจะทำ internal rotation ของแขนเราด้วยนะครับก็คือนอกจากใช้ข้อมือแล้วเรายังใช้แขนเหมือนงัดข้อด้วยนะครับ มันก็ช่วยเราได้หลายอย่างนะครับในการออกกำลังกาย แล้วก็ปกติผมจะไม่ค่อยชอบเสียงดังในยิมอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องอย่าไปทำเองนะครับเวลาผมวางเวทผมก็จะพยายามวางเบาๆอันนี้จะเป็นแบบจับแบบคว่ำมือนะครับ จับแบบคว่ำมือนี้มันจะหนักกว่าแบบหงายมืออีกนะครับแต่ว่าจุดเน้นของเขาเนี่ยจะไม่ใช่อยู่ที่ไบเซปแล้วนะครับ อาจจะเป็นอยู่ที่ไหล่หน้าแล้วก็แขนนะอันนี้ผมจะดึงจากข้างหลังซึ่งท่านี้ไม่ค่อยเห็นคนทำกันเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีความสำคัญในแง่ของการออกกำลังกายแบบ calisthenics ท่าหนึ่งนะครับซึ่งก็คือท่า back lever นั่นเอง ซึ่งท่า back lever นั้นผมยังทำไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องมาหัด กล้ามเนื้อพวกนี้ซะให้ชินก่อนนะครับ บางคนก็บอกว่า front lever เนี่ยมันยากกว่าแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่า back lever มันยากกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สรีระแล้วก็กล้ามเนื้อของแต่ละคนนะครับบางคนทำ back lever ได้แต่ว่าทำ front lever ไม่ได้ผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นการดึงแบบงอศอกแต่ว่าใช้การจับแบบคว่ำมือนะครับ ถ้าพวกนี้มันจะดูฝืนธรรมชาติหน่อยแล้วมันก็ยากหน่อยดังนั้นให้เราใช้น้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะทำแบบเต็มนะครับคือลงมาจนเกือบสุดแล้วก็ดึงตัวขึ้นไปนะครับมีการสลับมือไปด้วยนะครับอันนี้มันจะช่วยทำให้เรามีความแข็งแรงในแง่ของ forearm นะครับ แล้วก็ grip strength เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วเป็นการที่เราโฟกัสแขนข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ มันก็จะทำให้เรามีความสมดุลของความแข็งแรง เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองทำ ลองเอาไปทำดูก็ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่สามารถโหนบาร์ได้แล้วผมแนะนำว่าลองทำแบบนี้มันจะได้ความแข็งแรงของ grip นะครับได้ดีมากขึ้นแล้วก็ความแข็งแรงของตัว forearm กับแขนทั้งหมดเลยนะครับเราจะทำแบบเต็มวงก็คือขึ้นสุดลงสุดหรือว่าครึ่งวงซึ่ง มันจะได้ผลประโยชน์ในสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเต็มวงมันก็ได้ทั้งแขนแล้วก็หลังนะครับแต่ว่าถ้าเราทำครึ่งวงเนี่ยมันจะได้ตรงส่วน forearm เยอะกว่านะครับ นี้เราก็ทำ toe to bar นะครับ ผมก็ทำไม่กี่ทีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เพราะถ้าเราออกกำลังกายมานานๆแล้วมันเหนื่อยแล้วนะครับแต่นี้จะลงมาแค่ครึ่งหนึ่งไม่ลงสุดถึงพื้น ซึ่งผมมองว่าบางทีมันยากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับการที่เราหยุดแค่ครึ่งหนึ่งไม่ลงเต็มนะครับเพราะว่าถ้าลงเต็มเนี่ยมันทิ้งตัวลงไปได้โดยที่เราไม่ต้อง ใช้แรงหน้าท้อง ดึงตัวไว้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราลงมาครึ่งหนึ่งเราจะต้องเกร็งหน้าท้องไว้ให้ น้ำหนักของขาเราเนี่ยมันไม่หล่นลงไปถึงพื้นนะครับ นี้แล้วก็มีคนอื่นเขามาเล่นด้วยนะครับ ก็ต้องมีการแบ่งปันยิม อันนี้เป็นการจับแบบคว่ำนะครับ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายแขนนะครับ brachioradialis นะครับ มันก็เหมือนกับการที่เรายก reverse grip dumbbell นั่นแหละครับแต่ว่ามาทำบนบาร์ซึ่งผมว่ามัน หนักกว่าแล้วก็มันได้อะไรเยอะกว่านะครับผมก็เลยชอบทำแบบนี้มากกว่าไม่ค่อยชอบใช้ดัมเบลในการออกกำลังกายขนาดนั้นนะครับ เมื่อกี้เราจับแบบคว่ำเดี๋ยวเราก็จะมีจับแบบหงายนะครับ จับแบบหงายเนี่ยมันจะได้กำลังกล้ามเนื้อไบเซปมากกว่านะครับ ก็เหมือนกับการยกเวทด้วยไบเซปแต่นี่คือเรายกน้ำหนักตัวเราทั้งตัวนะครับ อันนี้เราจับแบบหงายมือนะฮะสองข้าง นี่ เราก็ยกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการที่เราต้องทำให้ตัวเราเกร็งค้างไว้ในอากาศได้ แล้วก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อไบเซปไปพร้อมกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยการออกกำลังกายแบบ calisthenics มันค่อนข้างสนุกนะครับ แต่ข้อเสียของมันสำหรับผมอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบเลยก็คือมันทำให้มือเราด้าน มากนะครับ ต่อให้ผมใส่ถุงมือยังไงเนี่ยมันก็ด้านอยู่ดีนะครับ เพราะว่าแรงที่เราต้องใช้ ในการกำพวกบาร์พวกนี้มันเยอะกว่านะครับ แล้วไอ้ตัวถุงมือมันก็เอาไม่อยู่นะครับ ยกเว้นว่าถ้าใครมีถุงมือยี่ห้อดีขนาดสุดยอดมาแล้วก็แบ่งปันกันได้นะครับ ผมก็อยากจะหามาใช้ไม่งั้นมือมันด้านทุกทีเลย นี้ก็เป็นการออกกำลังกาย forearm นะครับ หมุนอย่างเงี้ยนะฮะ ใครไม่เคยทำก็ลองไปทำดูได้นะครับ มันยากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะถ้าเอาท่านี้มาเป็นท่าต่อเนื่อง กับการออกกำลังกายที่เราทำไปแล้วนะครับ อย่างถุงมือนี่ผมก็ลองเปลี่ยนไปหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ใส่แล้วมือมันไม่ด้านสักอย่างเลยนะครับ ก็เลย ลำบากอยู่ นี่เราก็มาเล่น rear deltoid นะครับ ผมไม่มีแบบแผนอะไรแต่อย่างใดนะครับ เราก็อยากเล่นอะไรเล่นเลยนะครับ ตรงไหนที่มัน อยากจะให้มันกล้ามเนื้อมันแข็งแรง ผมก็จะเล่นตรงนั้นนะครับ ผมชอบเล่นไหล่ด้านหลังนะครับ เพราะมันเป็นส่วนที่ทำให้ไหล่ของเรามันดูเต็มนะครับ จริงๆคนเราในเวลาที่ออกกำลังกายในช่วงแรกๆเนี่ยแล้วยังไม่เห็นผลเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อบางอันที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับ คือไหล่ด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับจะเล่นตัว lateral head deltoid กับ posterior deltoid ก็คือไหล่หลังนะครับ แล้วก็ เล่นกล้าม tricep นะครับ อย่าไปเล่น bicep นะครับ การเล่นกล้าม tricep เนี่ยมันทำให้แขนเราดูใหญ่ขึ้นครับผู้ชายจะชอบ แล้วก็เล่นปีกนะครับ แค่นี้เลย ท่าอื่นๆเนี่ยมันจะยังทำให้เรา เหมือนไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่ มันจะใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลในเชิงร่างกายครับ แต่ถ้าเราเล่นพวกกล้ามเนื้อ tricep กล้ามเนื้อไหล่เนี่ยเราก็กล้ามเนื้อปีก มันจะทำให้เราดูเหมือนเป็น V shape เลยชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ดู เห็นผลในการออกกำลังกายอย่างรวดเร็วทำให้เรามีกำลังใจในการเล่นนะครับ อันนี้เป็นการใช้แรงจาก rear deltoid นะครับ แล้วก็แรงดึงของแขนนะฮะ นี่ผมเอาแขนกันไว้เพราะว่าบางทีไอ้ตัวเชือกนี่มันกระเด็นมาโดนหน้าผมนะครับ ก็ต้องกันไว้ นี่ก็มีอีกคนนึงเดินอยู่ในยิมนะครับ เขาก็ออกกำลังกาย เราเป็นสายที่มา ออกกำลังกายเช้ากันนะครับ จริงๆตอนนี้ที่ผมมาถึงก็ประมาณ6โมงเช้านะครับ แต่ว่ามันเป็นเดือนที่ สว่างเร็วนะครับ ที่นี่ก็สว่างตั้งแต่ตี 4กว่าแล้วนะครับ พอ6โมงมันก็เหมือน8โมงเช้าบ้านเรานะครับ นี้ผมจะเอามาออกกำลังกายไหล่นะครับ ไหล่หลัง ไหล่หลังอันนี้ผมจะใช้น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ใช้ 45 กิโลกรัมนะครับ โดยประมาณ อันนี้เรียกว่าท่า face pull นะครับ บางทีผมก็จะทำแบบยืน แต่ผมรู้สึกว่าทำไปทำมาเนี่ยแบบนั่งเนี่ย มันโดนมากกว่านะครับ มันโดนกว่าเยอะเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ผมก็ไม่ทำแบบยืนแล้วครับ จะมาทำแบบนั่งอย่างเดียวนะครับ แต่นี้ก็รู้สึกว่า 45 กิโลมันยังไม่สะใจพอนะครับ ผมก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ วันนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายไหล่โดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นเรามาเป็นการออกกำลังกายเสริม น้ำหนักที่เราใช้ก็จะกลางๆนะครับ ไม่ได้สุดมากเท่าไหร่นะครับ นี้ผมก็เริ่มเป็นน้ำหนัก 60 กิโลกรัมนะครับ จริงๆ ถ้าวันที่ผมออกกำลังกายท่าไหล่จริงๆ ผมก็ใช้น้ำหนักสุด ของอันที่มันมีได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราจะทำเฉพาะท่าที่เราต้องการ อันนี้เราก็ 60 กิโลกรัมก็ยังไหวอยู่นะครับ มันจะดีตรงที่ว่าเรามาใช้ตอนที่เราออกกำลังกายจะเสร็จแล้ว มันก็เลย หมดแรงนะครับ ผมว่าการที่เราสามารถวางน้ำหนักได้โดยที่เราไม่ทิ้งมันลงไปเลยนะครับ มันเป็นการแสดงถึงการสามารถควบคุม ตัวเองได้นะครับ ควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ ซึ่งอันนั้นผมว่า มัน 1 มันเป็นมารยาทด้วย อันที่2 มันก็แสดงถึงว่าเราเนี่ย เจ๋งจริงสามารถควบคุมน้ำหนักได้ ไม่ใช่แบบ ยกหมดแรงแล้วต้องโยนทิ้ง นั่นแปลว่าแรงของท่านเนี่ยมันมีอยู่แค่นั้น มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราก็สุดท้ายแล้วครับ อันนี้ neutral grip นะครับ วันนี้ก็ท่าสุดท้าย หลังจากนั้นเราก็ ไปพักแล้วก็เตรียมต่อเซตต่อไปนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ